ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขตเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลาม คือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลังสร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะกับรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะมีการศึกษาวิจัยแล้วก็พบว่าชาวนาในบ้านเราเนี่ยนะคะมีพื้นที่ถือครองประมาณแค่ 20 ไร่ต่อครัวเรือนเท่านั้นเองค่ะซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะไปลงทุนซื้อเครื่องจักรเข้ามาทำงานในพื้นที่ของตนเองค่ะบางก็ต้องไปจ้างเครื่องจักรเข้ามาทำงานในแปลงนะคะซึ่งผู้รับจ้างบางส่วนค่ะก็เน้นการให้บริการที่รวดเร็วมากกว่าเรื่องของคุณภาพนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และบริการเครื่องจักรกลในการปลูกข้าวขึ้นมานะคะในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรเราจะมาพูดคุยกันถึงการทำงานของศูนย์นี้นะคะและที่สำคัญก็คือพี่น้องเกษตรกรจะได้รับประโยชน์อะไรจากศูนย์นี้บ้างค่ะส่วนในช่วงเกษตรสร้างสุขวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักกระเฉดห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าน้องบับเบิ้ลค่ะมีวิธีการเพิ่มนมผักกระเฉดซึ่งทำให้ผักกระเฉดนั้นมีคุณภาพและก็ขายได้ราคาดีมาฝากค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราจะไปติดตามตัวอย่างเนื้อหารายการกันก่อนค่ะ
การเพิ่มนมผักกระเฉดจะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้หรือไม่ ไปติดตามในช่วงเกษตรสร้างสุขครับ โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบเขตกรรมข้าวเพื่อลดต้นทุนการผลิต จะมีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างไร ติดตามรายละเอียดได้ในช่วง เรื่องเด่นประเด็นเกษตรครับ วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับ ไปติดตามชมได้ในช่วงบอกเล่าข่าวเกษตร ตอบคำถามและติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในช่วงรอบรู้คู่เกษตรครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับบับเบิ้ลในช่วงเกษตรสร้างสุขกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บับเบิ้ลมีคำถามปริศนามาทายคุณผู้ชมค่ะ อะไรเอ่ยมาจากเมืองลาวผ้าขาวคาดพุงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยก็คือผักกระเฉดนี่เองค่ะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าผักรู้นอนค่ะ เป็นผักที่เคี้ยวกรอบนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารมากมายเลยลำต้นนะคะจะทอดยาวเสมอกับผิวน้ำเลยค่ะ และระหว่างข้อนะคะ ก็จะมีปลอกหุ้มสีขาวที่เรียกว่านมทำให้ผักเนี่ยค่ะลอยอยู่บนผิวน้ำได้ค่ะ แต่ปัญหาของเกษตรกรนะคะ ก็คือนมของเจ้าผักกระเฉดเนี่ยค่ะ มีปริมาณน้อยและยอดก็จะไม่โตนะคะ ถ้ามีปัญหาแบบนี้บัวก็ต้องไปแก้ไขปัญหาแล้วค่ะ แต่จะแก้อย่างไรไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
นี่นะคะก็คือคุณจรัสชีช้างค่ะ เกษตรอำเภอกระทุ่มแบนค่ะ ที่พื้นที่แห่งนี้ค่ะมีการปลูกผักกระเฉดกันเยอะไหมคะ
มีพื้นที่ทั้งหมด157 ไร่นะครับ
ค่ะ
สมาชิกนี่ประมาณ35 รายนะครับครับ
ทางเกษตรได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนยังไงบ้างคะ
หนึ่งนะครับมาให้ความรู้เรื่องการ บันทึกนะในการจดข้อมูลต่างๆนะที่เกษตรกรเขา ปฏิบัติอยู่แต่ละวันนะ
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ย เรื่องแหล่งน้ำนะก็ต้องให้ความรู้เรื่องน้ำนะน้ำจะต้องปลอดภัยนะ
ค่ะ
อีกเรื่องคือเรื่องดินเนี่ยนะดินจะต้อง เป็นดินที่ สภาพ ที่ปลอดภัยนะเป็นดินดีนะฮะ
เห็นท่านเกษตรเล่ามาแบบนี้แล้วค่ะ สนใจอยากรู้จักกับพี่น้องเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้แล้วค่ะ ว่าเขาจะมีวิธีการในการแก้ปัญหานี้ยังไง แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันยังไงบ้างรบกวนพาเพื่อนไปได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูที่การปฏิบัติจริงกันดีกว่าค่ะ ว่าเกษตรกรที่นี่นะคะ เขาจะแก้ปัญหาการเพิ่มนมผักกระเฉดและการขยายยอดผักกระเฉดกันยังไงคะไปชมกันเลยค่ะ ที่นี่เลยใช่ไหมคะพี่กำลังลงมือทำอยู่เลย
ครับ ครับผมขอแนะนำท่านประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบางอย่างนะครับ
ค่ะ
พี่ประสิทธิ์นะครับก็เดี๋ยวน้องสอบถามขั้นตอนและวิธีการ ที่กลุ่มวิสาหกิจดำเนินการนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอพบกับพี่ก็ได้ ครับครับ
สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำผักกระเฉดฮะ
กำลังเตรียมส่งขายเลย
ครับผมครับ
อันขาวๆนี้ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่านมผักกระเฉด
อ่ะใช่ครับ
อ๋อ ตัวนี้มันมีความสำคัญยังไงกับผักกระเฉดอะคะ
ก็คือแบบว่า ผักกระเฉดจะอ่อนก็นมต้องอวบนะอวบขาวอะไรเงี้ยก็แล้วก็ มัน คือเราไปขายมันจะสวยมองแล้วมันจะสวยครับ
ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้ได้ราคามากขึ้น
ครับครับผมครับ
อ๋อแล้วเกษตรกรส่วนใหญ่มีปัญหากับไอ้เจ้านมผักกระเฉดเนี่ยค่ะว่ามันไม่ค่อยมีมันน้อยจังแล้วยอดเนี่ยมันก็ไม่โต
ถ้าว่ามีนมเนี่ยคือว่ามันแสดงให้เราเห็นว่าสมบูรณ์ดีฮะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นตัวที่บอกนะว่ามันเนี่ยโอเคละ
ครับ
ราคาดีแน่นอนเลย
ครับ
เห็นพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ปลูกผักกระเฉดเขามีปัญหาว่ายอดเนี่ยค่ะไม่ค่อยโตแล้วก็นมผักกระเฉดเนี่ยค่ะมันน้อยอะค่ะที่นี่เรามีวิธีแก้ปัญหายังไงอะคะ
ก็ใช้พวกใช้อาหารเสริมฮะ
อาหารเสริมคืออะไรเอ่ย
ครับพวก ปุ๋ยพวก EM ฮะพวกสารอินทรีย์พวก EM อะไรพวกเนี้ย
ไปช่วยตรงไหนคะ EM เนี่ย
ช่วยด้วยช่วยขยายยอดให้มันใหญ่ให้มันอวบขึ้นแล้วนมก็จะใหญ่
คือตัว EM เนี่ยจะช่วยให้ยอดเนี่ยมันยาวมากขึ้นแล้วก็เพิ่มจำนวนของนมเนี่ยให้มันเยอะข
ครับผม ครับฮะเพื่อ
ึ้น วิธีการใช้ EM เนี่ยค่ะเรามีวิธีการใช้ยังไงบ้างคะ
ใช้ฉีดพ่นทางใบ
ฉีดพ่นทางใบ
ครับผม
ขั้นตอนตั้งแต่ตอนเตรียม EM เนี่ยค่ะก่อนที่เราจะมาฉีดพ่นเนี่ยเรามีขั้นตอนการเตรียมยังไง
ก็มาผสมน้ำเลยอัตราส่วนก็ประมาณ20 ซีต่อน้ำ20 ลิตรนะฮะ
ฉีดพ่นเราฉีดที่ต้นหรือว่าฉีดไปบน
ฉีดทั้งใบฮะ
ฉีดทางใบ
ครับผม
คือพ่นไปบนที่มันลอยอยู่ตามน้ำอย่างเงี้ยเหรอคะ
บนที่มันหลังใบเนี่ย
เอาแล้วมันไม่ละลายไปกับน้ำหายหมดเหรอ
คือแบบว่าเรามันมีตัวหนึ่งก็มีตัวจับใบฮะ
ค่ะ
ก็ช่วยเขาจะช่วยจับให้มัน อยู่นานอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อก็เป็นสองตัวที่ฉีดไปด้วยกันควบคู่กัน
ครับผมครับครับผม
แล้วต้องฉีดบ่อยแค่ไหนอะคะ EM เนี่ยค่ะ
อาทิตย์ต่อครั้งฮะ
หนึ่งอาทิตย์ก็คือทุกอาทิตย์
ครับผม ครับผมครับ
แล้วพอฉีดมาพี่ว่าผลผลิตเราดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีนะก็มันก็สวยดีนะนี่คือว่าได้เนี่ยมันก็สวยแล้วเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
ก็จะโตเร็วขึ้นเนาะผลผลิตเราก็มีมากขึ้น
โตเร็วขึ้น ครับผมครับ
แล้วถ้ามีพวกแมลงหรือศัตรูของพวกผักกระเฉดเนี่ยค่ะ
เราจะเน้นกันว่าเราจะดูแลชำระ ที่แปลงให้มันสะอาด
หลักๆก็คือเน้นว่าเราต้องลองตรวจแปลงแล้วเนาะว่า
ก็ ทำให้มันสะอาดอะไรเงี้ย
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ค่ะเรื่องของการเพิ่มผลผลิตผักกระเฉดค่ะ
ก็คือแบบว่าเราใช้พวกสารเคมีกับใช้ชีวภาพเนี่ยมัน ผมคิดว่า ใช้ชีวภาพเนี่ยมันโอกาสที่มันจะยั่งยืนฝ่าสารเคมี เยอะนะเพราะ สารเคมีเนี่ยเรามาใช้เนี่ย มาใช้พอมาใช้พอมันเจนเข้าแล้วเนี่ยมัน ก็จะใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกชีวภาพอะไรพวกเนี้ย เราใช้แล้วมันยั่งยืนมันดูแล้วมันพวกพืชอะไรมันจะไม่ต้านเนี่ย มันจะ อยู่ของมัน ตามธรรมชาตินะฮะครับ
ก็การใช้ธรรมชาติควบคุมธรรมชาตินะคะโดยใช้วิธีทางชีวภาพนี้นะคะเป็นการลดต้นทุนค่ะทำให้พืชนะคะได้ผลผลิตมากขึ้นแล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
นะ ครับครับผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูช่วยทำต่อกันแล้วเข้ากำพอดีเลยเนาะ อย่างนี้พอกำยังคะ
พอแล้วครับ
ก็มัดเตรียมส่งขายได้เลย
ครับผม
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้วยวิธีการทางชีวภาพค่ะ เป็นการลดต้นทุนการผลิตนะคะ แถมยังสร้างความปลอดภัยให้ทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคด้วยค่ะ เลือกซื้อผักกระเฉดครั้งหน้านะคะ พี่แนนอย่าลืมเลือกที่มีนมใหญ่ๆขาวๆนะคะ และมียอดอ่อนด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของบับเบิ้ลแล้วพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับพี่แนนในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรค่ะบ๊ายบาย
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
เอาไปไหนกันเนี่ย
ก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร
จะไปด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ยพวกเรากลับไปเตรียมเอกสาร
ไม่ต้องเลยคราวนี้ทางการเขาบอกว่าเกษตรกรรายเก่าที่เคยขึ้นทะเบียนไว้และเป็นเจ้าของที่ดินให้นำบัตรประชาชนมาก็พอแต่ถ้าเป็นที่ดินเช่าให้นำสัญญาเช่าไปด้วยนะ
ใช่แล้วเขาติดประกาศไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านและกำลังจะไปยืนยันว่าทำนาแปลงเดิมอยู่หรือเปล่ามีกี่ไร่ใช้ข้าวพันธุ์อะไร
จากนั้นก็นัดทำประชาคมกันอีกครั้ง
สุ่มตัวอย่างและสำรวจวัดพื้นที่ด้วยเครื่อง GPS ที่สำคัญห้ามแจ้งข้อมูลเท็จไม่อย่างนั้นจะโดนตัดสิทธิ์กันทั้งหมู่บ้าน
ทั้งผู้แจ้งและผู้รับรองจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาทั้งจำทั้งปรับเลยนะ
จากนั้นถ้าถูกต้องก็มารับใบรับรองไปได้เลย
ปลูกข้าวหนึ่งแปลงเราสามารถใช้สิทธิ์ขึ้นทะเบียนได้2 ครั้งต่อปีเชียวนะ
ดีเลยฉันจะได้เอานาของฉันที่ปลูกข้าวไว้ที่ต่างจังหวัดไปขึ้นทะเบียนพร้อมๆกันไปเลยคราวนี้แหละรวยแหละ
ไม่ได้นะปลูกที่ไหนก็ต้องขึ้นทะเบียนที่นั่นรู้ไหม
ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไปขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันนี้เพื่อสิทธิประโยชน์ของท่านนะคะ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
จากปัญหาการผลิตข้าวของเกษตรกรที่ได้มีการศึกษาพบว่า ชาวนามีพื้นที่ถือครองโดยเฉลี่ยประมาณ 20 ไร่ต่อครัวเรือน ซึ่งถือว่าน้อยมากครับทำให้รายได้ไม่เพียงพอที่จะลงทุนจัดหาเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพมาใช้ในแปลงของตัวเองได้ทำให้เกษตรกรจะต้องจ้างเครื่องจักรมาทำงาน กรมส่งเสริมการเกษตรจึงจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และบริการเครื่องจักรกลในการปลูกข้าวเพื่อให้ศูนย์ข้าวชุมชนฝึกการเพาะปลูกข้าวด้วยเครื่องจักรกลที่มีประสิทธิภาพ
ขอบคุณน้องบับเบิ้ลมากๆนะคะ วันนี้พาเราไปดูเคล็ดไม่ลับในการปลูกผักกระเฉดให้ได้ผลผลิตดีนะคะ แล้วก็ยังขายได้ราคาดีอีกด้วยนะคะเอาละค่ะกลับมาในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะ คุณผู้ชมคะการนำเครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาช่วยทำงานทดแทนแรงงานคนนี่นะคะ ก็เพื่อช่วยให้พี่น้องเกษตรกรทำงานได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และบริการเครื่องจักรกลในการปลูกข้าวขึ้นมานะคะ ภายใต้ โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบเขตกรรมข้าวเพื่อลดต้นทุนการผลิต และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะคะ จากท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรนะคะ ท่านผอ.ดาเรศกิติโยภาสค่ะ สวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีค่ะ
ให้ผอ.เล่าถึงที่มาของศูนย์นี้ก่อนนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงถึงมีการจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาค่ะ
เนื่องจากว่า เราเริ่มมีการเปิดการค้าเสรีนะคะก็คือเพราะฉะนั้นในการแข่งขันในการผลิตข้าว ของประเทศอาเซียนทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราจะต้องพัฒนาในเรื่องของการผลิตของเราด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะว่ากีดกันกันไม่ได้แล้วนี่คือส่วนที่หนึ่งนะคะว่าจะต้องพัฒนาอย่างไร อย่างที่สองก็คือเกษตรกรของเราตอนนี้มีน้อยลง
ค่ะ
นะคะจากการศึกษาสำรวจ ในส่วนของชาวนาเนี่ยมีพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยก็น้อยลงเหลือแค่20ไร่ต่อครัวเรือนเพราะฉะนั้น20ไร่ต่อครัวเรือนเนี่ย จะไม่สามารถที่จะมีกำลังในการจัดหาหรือซื้อเครื่องจักรกลมาใช้เอง
เพราะว่าราคาก็
เพราะว่าราคาสูงนั้นเราก็เลยจัดว่าให้เกษตรกรเนี่ยมีการใช้เครื่องจักรกลร่วมกันแบบเป็นกลุ่มนะคะพร้อมไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตด้วยนั่นก็คือที่มาของการที่เราจัดตั้งศูนย์บริการเครื่องจักรกล
ค่ะ
เพื่อการปลูกข้าวขึ้นนะคะ
คือจริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกรบางส่วนทุกวันนี้เนี่ยพอมีพื้นที่น้อยเวลาจะใช้เครื่องจักรกลแบบนี้ก็ต้องไปเช่าเขา
ปกติเขาจะใช้วิธีรับจ้าง นะคะซึ่งวิธีรับจ้างเนี่ยก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าคนรับจ้างก็อยากทำงานเร็วได้เงินเร็วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพก็ด้อยลงไปเพราะฉะนั้นในการเน้นของเขาก็คือเน้นความรวดเร็วแต่คุณภาพจะไม่ได้
อ๋อค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ถ้าหากว่าเกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันใช้เสมือนเป็นของตนเองแต่ก็คือเป็นของกลุ่มก็จะทำให้การทำงานเนี่ยมีคุณภาพได้มากกว่า
แล้วศูนย์นี้ให้บริการพี่น้องเกษตรกรยังไงคะ
ในการที่ให้บริการเนี่ยเราก็จะมีการฝึกอบรมนะคะ
ค่ะ
มีการจัดหาเครื่องจักรกลให้แล้วก็ฝึกอบรมให้เขาใช้เครื่องจักรกลเป็นบริหารเครื่องจักรกลเป็น นะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่หนึ่งในส่วนที่สองก็คือเรื่องของการผลิตต้นกล้าแล้วก็ดำนา นะคะซึ่งเราเรียกว่าการเพาะกล้าดำนา นั่นก็คือว่ามีการเพาะกล้าให้เกษตรกรเนี่ยเพาะกล้าด้วยการใช้เครื่องจักรในการเพาะกล้า
ค่ะ
แล้วก็นำกล้านั้นเนี่ยไปดำนาในนาด้วยการใช้เครื่องจักรดำนา
ทีนี้ลักษณะของการให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาใช้บริการนะคะสมมติอย่างเขาจะมายืมแล้วเราก็สอนให้เขาใช้เองด้วย
เราจะใช้วิธีว่าเราจะฝึกให้คนที่ขับรถ
ค่ะ
นะคะก็ขับรถที่จะใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง ออกไปให้บริการเพราะปกติเขาก็จ้างคนมาไถอยู่แล้ว
ค่ะ
นั้นก็เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มบริการที่ได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ได้เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วย
อ๋อค่ะศูนย์นี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยมีตั้งเยอะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ณขณะนี้เนี่ยเราเป็นการเริ่มต้นเราเริ่มต้นระบบของการผลิตข้าวด้วย ระบบของศูนย์เรียนรู้และบริการ
ค่ะ
เครื่องจักรกลการผลิตข้าวเนี่ยนำร่อง2ศูนย์
ค่ะ
นะคะก็อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
อือฮึ
นะคะที่อำเภอสามโก้แล้วก็ที่นครสวรรค์ก็คืออำเภอตาคลี จุดเหล่านี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการ ผลิต พันธุ์ข้าว
อือฮึ
นะคะผลิตพันธุ์ข้าวเริ่มต้นก่อนนะคะแล้วก็นำไปสู่
ค่ะ
ศูนย์ลูกเรียกว่าศูนย์ลูกนะคะศูนย์ลูกเนี่ยก็จะไปขยายได้ 2,600 ไร่ สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยต่อศูนย์ในบริวารทั้งหลายเนี่ยก็คือ 8,000 ไร่ต่อปี
พอเอาเทคโนโลยีเอาวิทยาศาสตร์เอาวิชาการใหม่ๆมาลงเนี่ยเกษตรกรบางคนอุ้ยแล้วมันจะมาลดต้นทุนให้เราได้จริงหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะอันนี้จริงเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนคิดว่าในการเพิ่มเทคโนโลยีก็คือเพิ่มต้นทุนแต่เทคโนโลยีถ้าหากว่าเราใช้ถูกต้องเนี่ยเขาจะสามารถที่จะลดต้นทุนได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลดเมล็ดพันธุ์นะคะจากที่เคยใช้อาจจะ25 กิโลถึง 35 กิโล ลดต้นทุนอันนี้เราสามารถที่จะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวแค่ 12.5 กิโลถึง 15 กิโล
เพราะฉะนั้นเราคาดหวังไว้ว่าในอนาคตศูนย์นี้จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรต่อไปยังไงแล้วก็ตั้งเป้าไว้สูงสุดยังไงบ้างคะ
ประเด็นแรกที่เราต้องการก็คือได้ให้มีการถ่ายทอด
ค่ะ
วิชาความรู้แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งจะถ่ายทอดให้เกษตรกรได้ทันต่อ ประเทศอื่นที่เขาเป็นคู่แข่งขันของเรานะคะส่วนที่สองที่เราคาดหวังแล้วอยากจะได้ก็คือให้เป็นศูนย์นำร่องถ่ายทอดที่จะเป็นต้นแบบ ให้กับศูนย์อื่นๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเพียง2ศูนย์แต่ศูนย์ข้าวชุมชนเรามี815ศูนย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องผลิตข้าวเป็นศูนย์หลักอยู่เนี่ย เราก็อยากจะให้ศูนย์อื่นๆเนี่ยใช้ศูนย์นี้เนี่ยเป็นต้นแบบ
อยากให้ท่านผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรให้ช่วยกันเข้ามาศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่ๆอันนี้คือพอฟังท่านผอ.แล้วลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยมีคุณภาพไม่ได้ด้อยไปกว่าเดิมด้วยค่ะอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกร
อนาคตเนี่ยเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ รุ่นใหม่จะไม่ตากแดดตากฝนอีกหน่อยก็จะต้องขับแทรกเตอร์แล้วก็ทำนาอย่างสะดวกสบายนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้จะต้องเริ่มมีการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีจะต้องเรียนรู้ให้พัฒนาไปเรื่อยๆดิฉันก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์ เรียนรู้และบริการเครื่องจักรกลผลิตข้าวนะคะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผอ.มากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรนะคะท่านผอ.ดาเรศกิติโยภาสขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
พักสักครู่นะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามบอกเล่าข่าวเกษตรค่ะ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
ยังโดดโดดอยู่ทางโน้นระบาดอยู่ทางนี้มันโดดโดดมาอีกแล้วเจ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ไม่ต้องกลัวครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกำจัดได้ เพียงแค่เราป้องกันและกำจัดดังนี้ เลือกใช้พันธุ์ข้าวที่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ไม่หว่านข้าวแน่นเกินไป ใช้ปุ๋ยเคมีตามคำแนะนำ ควบคุมระดับน้ำ หมั่นสำรวจแปลงนา ถ้าพบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลต้องควบคุมและกำจัดทันทีตามคำแนะนำของกรมส่งเสริมการเกษตร พ่นเชื้อราบิวเวเรีย ใช้กับดักแสงไฟและเครื่องดูดแมลง อนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติ ถ้าระบาดมากและจำเป็นให้ใช้สารเคมีตามคำแนะนำ
แค่ทำตามคนเกษตรตำบลเพลี้ยเกเรจะไม่มากวนใจ
เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าวจะหมดไป ถ้าเราช่วยกันป้องกันและกำจัดอย่างทันท่วงที
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
ช่วงบอกเล่าข่าวเกษตร มีข่าวสำคัญสำหรับพี่น้องเกษตรกรในการป้องกันกำจัดโรคกรีนนิ่งในส้มครับ เกษตรกรที่ปลูกส้มเปลือกล่อน เช่น ส้มเขียวหวาน ส้มโชกุน ช่วงนี้ควรระวังโรคกรีนนิ่ง หรือว่าโรคใบเหลืองต้นโทรมกันให้ดีนะครับ โรคนี้จะสร้างความเสียหายให้แก่ต้นส้ม ต้นที่ได้รับเชื้อจะมีอาการทรุดโทรม ใบเล็กเหลือง ชี้ตั้ง ผลผลิตจะน้อยลง คุณภาพต่ำ ผลส้มมีปื้นสีเขียวบนผลที่สุกเหลืองและผลจะร่วงก่อนอายุการเก็บเกี่ยว ส่วนการแพร่ระบาดนั้น แพร่โดยแมลงเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยอ่อนส้ม เพลี้ยกระโดดส้ม และยังถ่ายทอดทางท่อนพันธุ์อีกด้วยนะครับ การป้องกันกำจัดนั้นทำได้ดังนี้ครับ 1. ทำลายต้นที่เป็นโรคทิ้ง 2. การปลูกใหม่ต้องเลือกใช้ต้นพันธุ์ที่ปราศจากโรค หรือชุบท่อนพันธุ์ในสารละลาย เตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์อัตรา 1,000 ppm หรือฉีดพ่นที่ใบหรือท่อนพันธุ์ 3. แช่ท่อนพันธุ์ในน้ำร้อน 4. ในกรณีที่ปลูกใหม่ หรือในแปลงที่ไม่พบอาการของโรค ควบคุมการเกิดโรคได้ โดยการฉีดพ่นสารเคมีควบคุมแมลงที่เป็นพาหะ เฉลยสำหรับคำถามที่ถามว่าในช่วงเกษตรสร้างสุขเราพาคุณผู้ชมไปชมการผลิตเครื่องใส่ปุ๋ยแบบพอเพียงที่จังหวัดใด คำตอบคือ 1. จังหวัดตากครับ และผู้โชคดีได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงเกษตรสร้างสุขเราพาคุณผู้ชมไปชมการผลิตพืชชนิดใดระหว่าง 1. ผักกระเฉด 2. ผักกวางตุ้ง ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้วก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 หมดเขตรับคำตอบวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมการเกษตรมิตรแท้ของเกษตรกรนะคะเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นที่จะส่งเสริม แล้วก็ผลักดันให้พี่น้องเกษตรกรในทุกภูมิภาคนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะมีรายได้ที่ยั่งยืนด้วยนะคะซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรก็มีภารกิจหลักที่จะสนับสนุนความรู้ด้านต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องของการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยเพิ่มผลผลิตค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถลดรายจ่ายและก็เพิ่มรายได้ให้มากที่สุดซึ่งก็จะทำให้พวกเขาสามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันนะคะหรือว่าจะติชมรายการก็ได้นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
ส่งเสริมเกษตรกรรมที่สูงต่ำไม่เคยท้อถอย
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นเรื่องบริการทีมงานของเราเป็นเลิศพวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นผู้ชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร